สวัสดีค่ะเหล่าสาวกFUJOSHIZทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้แอดก็จะขอมารีวิวผสมสปอยแบบกาวเล็กน้อยเหมือนเดิมนะคะ และครั้งนี้ก็ถึงตาของอนิเมะที่เชื่อว่าทุกคนที่สายดราม่ากำลังรอกันอยู่แน่นอน และเรื่องที่แอดจะยกมารีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือเรื่อง Given the Movie นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้ซึ่งหลักๆต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวเนื้อเรื่องนั้นก็จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนระหว่างอากิฮิโกะฮารุกิ และอุเกสึอย่างที่เรารู้กันตั้งแต่ซีซั่นหลักหรือซีซั่นแรกว่า น้องเขางามฮารุกินั้นแอบหลงรักอากิข้างเดียวมาตลอด ถึงทั้งคู่จะดูสนิทกัน แต่ฮารุกิก็ไม่เคยรู้เลยว่าอากินั้นอาศัยอยู่กับ roommate คนหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ คนคนนั้นก็คืออุเกสึนั่นเอง ซึ่งตัวอุเกสึนั้นเป็นนักไวโอลินอาชีพที่มีพรสวรรค์ทั้งสองคนรู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยม อากิที่ตอนนั้นยังทุ่มเทให้กับไวโอลินอยู่ก็ถึงกับชะงัก เมื่อเขาบังเอิญได้ฟังเสียงไวโอลินจากอุเกสึซึ่งถือว่าเป็นนักสีไวโอลินอันดับหนึ่งของโรงเรียน จากความรู้สึกอิจฉาและหมดไฟในความฝันของอากิก็ได้พัฒนาจนกลายเป็นความสัมพันธ์อันลึกซึ้งจนเขาและอุเกสึก็ได้คบกัน ความรักของทั้งคู่เหมือนจะไปได้สวยนะ ถึงขั้นที่อุเกสึชวนให้อากิมาอยู่กินกับเขา แต่แล้ววันหนึ่งอุเกสึเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นอาจส่งผลต่ออิสระในการเล่นไวโอลินของเขา บวกกับที่รู้สึกมาแต่แรกแล้วว่าอากิเข้าหาเขาเพราะสาเหตุบางอย่าง ตรงนี้เราก็ขอไม่สปอยอะไรมากนะ ในที่สุดเขาก็ขอเลิกกับอากิ แต่ถามว่าได้ผลไหม บอกเลยว่าไม่ค่ะ ทั้งคู่ยังเลือกที่จะอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนั้นแม้จะไม่ได้เป็นอะไรกัน นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความคลุมเครือ แถมนับวันความหน่วงก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรง จนอากิต้องถ่อมาหาฮารุกิที่เป็นเหมือนเพื่อนรู้ใจถึงห้อง พร้อมกับแผลบนใบหน้าสุดผัว น้องเข้างามเองก็ขอทำหน้าที่เพื่อนไม่จริงที่ดี โดยการนั่งดื่มเป็นเพื่อนยอมใจโดยก็ไม่รู้ว่าคนตรงหน้าไปเจออะไรมา ในฝั่งของฮารุกิเองก็มีหลายเรื่องที่ชวนเครียดเช่นกัน แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องของอากิ ก่อนหน้านี้เขาเองก็ถูกเพื่อนร่วมให้ไปแจมกับวงวงหนึ่งที่มีแฟนเก่าของเขาอยู่ เขาก็ได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้อากิฟัง แต่กลายเป็นว่าดันไปกระตุกต่อมอากิที่กำลังเสียศูนย์จนฟิวส์ขาด และจับน้องกดซึ้งงั้น ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ เหตุการณ์นี้มันเลยทำให้ฮารุกิเข้าใจว่า ตัวน้องนั้นเป็นแค่คนที่อากิจะมาเอาประโยชน์ด้วยเท่านั้น และเรื่องราวความรักชวนปวดหัวใจของทั้ง 3 คนนั้น จะลงเอยยังไง จะ happy ending หรือจะดราม่าตับพังกันไปข้างขนาดไหน พวกเขาจะสามารถ move on จากปัญหานี้ได้หรือไม่ ก็สามารถตามมาดูต่อใน movie เต็มๆได้เลยจ้า หลายๆ คนคงรู้กิตติศัพท์ของอนิเมะเรื่องนี้ดีเนาะ โดยเฉพาะเหล่าสาวกวายทั้งหลายนั้น ต้องเคยเสียน้ำตาให้กับเรื่องนี้มาแล้วแน่นอนสำหรับเรื่อง Given ภาคนี้ก็ยังคงเล่นกับใจคนดูอย่างเราๆเหมือนกับซีซั่นแรกนั่นแหละค่ะ เรียกได้ว่ายังรักษาเลเวลอนิเมะปวดตับได้คงเส้นคงวาจริงๆ สำหรับเราถึงภาคนี้จะเล่นประเด็นดราม่าได้เบากว่าซีซั่นหลักนิดหน่อย ก็นะ ความยาวมันก็แค่ชั่วโมงเดียวอันเนาะแต่พอมาถึงจุดพีคของเรื่องแล้ว เราก็แอบน้ำตาเล็ดเหมือนกัน ซึ่งเราเองก็อินกับความรู้สึกของตัวละครทุกตัว และสามารถเข้าใจในการกระทำของพวกเขาได้ ถึงเราจะแอบมีด่าอีพี่อากิบางฉากก็เถอะ ยิ่งถ้าใครได้อ่านมังงะมาแล้วจะยิ่งอินหนักเลยแหละ ส่วนฉากคอนเสิร์ตนั้นก็จัดว่าดีงามเวอร์ประหนึ่งเหมือนเราได้ไปเกาะขอบเวทีกับเขาด้วยเลยจ้า เพลงประกอบก็ยังพอติดหูเหมือนเดิมเลย ของเขาดีจริงค่ะ เอาเป็นว่านี่คืออนิเมะวายน้ำดีที่ถึงแม้จะไม่ได้โลกสวยเหมือนหลายเรื่อง แต่ขอบอกเลยว่าสาวกวายไม่ควรพลาดอย่างแรงเลยค่ะ นานๆทีเราจะได้เห็นอนิเมะวายคุณภาพแบบนี้ออกมา ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันจริง ๆ นะคะอ้อสำหรับใครที่คิดถึงคู่หลักอย่างอุเอโนะยามะกับน้องมาฟูยุ คู่นี้เขาก็มีโมเมนต์มาให้เราฟินกันเรื่อยๆนะจ๊ะ แถมน้องมาฟูยุก็ยังถือว่าเป็นตัวละครสำคัญที่มีบทบาทในความสัมพันธ์รักสามเศร้านี้อีกด้วยค่ะ แต่ก็แอบเสียใจที่อุเอโนะยามะแอบจางไปนิดนึง เอาละค่ะ ก็ขอจบการรีวิวผสมสปอยเล็กน้อยเพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องเราได้ก่อนใครสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ